ขอบคุณนะครับเด้อ11 นาทีเด้อผมก็15 นาทีผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเด้อ เฮ็ดนำเพิ่นซื่อๆดอก บ่ ผมบ่มีคลิปลง ก็ได้นำเสนอผลไม้หวานๆกรอบๆเนาะ ทักทายกันอ๋อ น้องจิราภาสวัสดีจ้าเตือนนะบ่ทางนั้นเตือนนะบ่ฟินแลนด์ฟินแลนด์เตือนจ้ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณในร้ายที่แวะมาให้กำลังใจมากินองุ่นนำกันนั่นแหละ เพราะท่านได้แปรงฟัน <laughs> ขอบคุณจ้า มาเชิญแวะชิมได้ครับชิมได้ ชิมได้เด้อครับเด้อยื่นมายื่นมือมาโอ้ยมันบ่กระดิกเนาะ มันรถ เพิ่นมาขายผ่านหน้าบ้านผมก็ได้ซื้อก็จังมันเป็นตะหวานนะหวานอยู่ครับ สมราคามันหั่นน่ะราคาบ่แพง ดูมันออกหลายไปจักแล้วมันก็เลยบ่แพง ใครอีก คือบ่เห็นคือคุณวันมาบ่ อ๋อสวัสดีครับคุณวันสวิต <laughs> มาหยิบเด้อหยิบองุ่นเด้อหยิบองุ่นนำผมเลยนะ จานบักใหญ่หนึ่งเป่าบักใหญ่หนึ่งถามพี่ติเอ้ยคุณตีว่า เขาภาษาไทยเขาเอิ้นเป่าหรือเอิ้นแสง <laughs> เป่าเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณ11ล้านดวงใจด้วยครับเด้อที่มาแวะมาชมคอนเทนต์15 นาทีเนาะลองของครับลองของ อยู่ในช่วงการลองของ15 นาที ครับขอบคุณมากเด้อเสียงดังนะครับปาน มันดึงตึงนังอยู่ ขอบคุณมากครับ ทักทายกันเด้อครับขอบคุณ11ล้านดวงใจที่มาช่วยซอยมาช่วยเปิดการมองเห็นกันนะครับ ว่าผมก็ว่าอยู่คลิปผมก็ลงไปอยู่คลิปช็อตผมก็ลงไปคู่มือคู่เว้นอยู่ มาคือบ่เปิดจักเทื่อว่า มันปุ่มมาคือหวานพี่ดูเย็ดนะหวานใดคุณตีนะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ11 12ล้านดวงใจมาแป๊บหนึ่ง นางบุญยืนน้องทาราน้องทารา สวัสดีเด้อน้องทารา เห็นแล้วเห็นแล้วขอบคุณหลายๆจ้า เป็นยังไงเนาะทางใต้เราฝนตกบ่มื้อนี้ ฝนตกบ่ครับ พัทยาฮ้อนฮ้อนครับมื้อนี้ พัทยาร้อนมากเลยวันนี้ ก็เลยนำเสนอผลไม้หลับกระหาย <laughs> ขอบคุณจ้า สวัสดีรอบห้องมาซะ น้องจากน้อง ทาราหรอกเนาะ ขอบคุณจ้า14 นาทีแล้วครับ14 นาที 35 นาทีให้35 วินาที ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อบ่ได้ไล่ทีละคนเด้อบ่ได้ ขอบคุณครับ มาโบกมือโบกมือ โบกมือมือเลยครับ ผู้มาก่อนมาที่หลังก็ผมบ่เอาเกินเนาะครับปะ โบกมือย่อยๆครับ ขอบคุณป้านิ่มเนี่ย เห็นบ่ได้ว่าโบกมือ <laughs> ป้านิ่มสวัสดีว่าซั่น <laughs> ว่าซั่น หมู่เขามากับสิโตนหานนี่จาก ไปครับไป ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับเด้อที่เขามาให้กำลังใจ มาช่วยเปิดการมองเห็นเนาะครับเนาะ ซอยกันเข้ามาเอาผมก็ลองคอนเทนต์เบิ่งเนาะลองเทสเบิ่งว่า เพิ่นจะดันเฮาบ่ก็ คือว่าก็เฮ็ดดันพี่ดันน้องนี่ล่ะก็มีแต่พี่แต่น้องเฮาแล่นเข้ามาเบิ่งกัน <laughs> ไปครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อไปไปไปแยกย้ายกันครับ ขอบคุณเด้อเห็นเบิดแล้วครับ เห็นเบิดแล้ว ทักทายกันครบเลยย่าง ให้โอกาสทักทายกันอยู่ครับการขั้นสารก็ได้ <laughs> อันครบเลยก็โบกมือบอกไว้เลยครับเด้อพร้อมเลยโบกมือเลยครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผู้ใดมามีธุระก็ทำธุระเกิดไปก่อนเด้อครับเด้อไปไป โบกมือเลยครับพร้อมแล้วก็โบกมือเลยบ๊ายบายครับ เจอกันได้หน้าเด้อครับเด้อ ไปไปไป โอ้ดีหลายมีแห้งท้อง